ผยโฉมหน้าคนถืกรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้านค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลังจากที่ทางบอสนุเนาะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ว่า
ค่ะ
โอ้โห เป็นที่ฮือฮามากๆสำหรับคนถืกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สิจ้างอันมักอาอายมักบอสนก
อืม
จ้างไปเบิดเลย ฉลองสิบแปดล้านถือว่าเป็นอีหยังที่แบบสุดยอดมากๆ
แมน แมนเราสิบแปดล้านเนาะสาวเนยไม่ใช่น้อยๆ
โอ้ แมน
แล้วทีนี้ก็แสดงความยินดีกับเพิ่นเนาะ
แมนค่ะเพิ่น
สำหรับที่ถูกรางวัลใหญ่
แมนก็เป็นเจกกย่างใหญ่พี่น้องขายเนื้ออยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ แมน ค่ะ
รวยแล้วรวยอีกยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ล่าสุดก็คือมีทางบอสนุนะคะ แบบเพิ่นออกมาโพสต์เลยว่า
ค่ะ
เนี่ยไทยร้อยเอ็ดเนี่ยมาจ้าง เพราะว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้านค่ะพี่น้องคะ
แมนค่ะ
ก็คือมักอาอายมักบอสนกอ่า
แมน
ถ้าถ้าถ้าแบบว่าสมมติเนาะสมมติว่าจ้างคิวงานคณะใหญ่อาจจะแบบไม่ตรงกัน
มันบ่ทันเพอเพิ่นสิฉลองวันที่ห้ามิถุนายนนี้
แมน ค่ะก็เลยได้จ้างรถแห่นกพงศกรนั่นเองพี่น้องคะ
ค่ะ
ภายในวันที่ห้าจะถึงนี้เนาะ
แมนค่ะพร้อม
ค่ะ
พร้อมอาอายแล้วก็นกนั่นแหละก็คือเป็นการจ้างเพิ่ม
ค่ะ
ในสัญญาเนาะ
อืม
ฉลองสิบแปดล้านเพิ่นว่าจั่งซี้
ใช่
โอ้
แล้วก็ช่วง อ่า ช่วงต่อจาก
ยามแลงสิค่ะพี่น้องกะทางเพจร้อยเอ็ดก็มีการออกมาโพสต์ว่า
รถแห่เสร็จ อืม
คนร้อยเอ็ดเตรียมม่วนเลยนะคะเศรษฐีใหม่กกย่างใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
วันที่ห้าตอนแรกนะคะ เตรียมกับหมอลำอีสานนครศรีค่ะพี่น้อง
อืม
แสดงในตอนกลางคืน เพราะว่าตอนเช้าเออตอนกลางวันเนาะบ่ายสามถึงหกโมง
ค่ะ บ่ายสามถึงหกโมง ก็คือเป็นทางรถแห่นกพงศกร
อ่า
อ่า แล้วก็กลางคืนต่อมากลางคืนต่อจากรถแห่น่ะ
อืม
ก็จะเป็นอีสานนครศรีนั่นเองค่ะโอ้
แมนค่ะ โอ้โห
ย พี่น้อง แล้วทีนี้มาเปิด
เปิดโฉมหน้าถือว่าเป็นประเด็นฮือฮามากๆสำหรับงวดมหันรางวัลที่หนึ่งพี่น้องสามใบเต็มเต็มสิบแปดล้าน
ค่ะ อืม
เห็นหน้าแล้วแบบโอ้โหราศีเราจับเลย
แมนออลาจับมากๆ
อืม
พี่น้องคะนี่คือ ผู้ที่ถูกรางวัลพร้อมกับจ้าง อ่า
แมนค่ะ
รถแห่นกพงศกรพร้อมกับคณะ อ่า หมอลำอีสานนครศรีนั่นเองพี่น้องคะ
แมน
อื
เป็นความชอบส่วนโตนะคะ
ม
มาจากนกพงศกรกับอายสกุณาพรถือว่า
ค่ะ
เออก็ยินดีกับคนถือแล้วก็ยินดีกับทางบอสนกโดยที่ว่าได้ร่วมฉลองสิบแปดล้านน้ำเพิ่น
อืม
แล้วไปเบิ่งมานะคะสำหรับคนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบ กกย่างไงร้อยเอ็ดอะพี่น้องเพิ่นรวยอยู่แล้ว แต่บัดเนี้ยเพิ่นก็เวลาคนมารุมขายหงขายหวยเพิ่นก็สิซื้อไว้ตลอด
ค่ะ อืม
อ๋อเพิ่นซอยคนขายหวยลอตเตอรี่
อันนี้ อ่า สามใบสิบแปดล้านพี่น้องคะ
นี่ค่ะพี่น้องในงวดมหัน
แมน ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามนี่เอง อ่า
แมนค่ะ
โอ้
ก็คือหลังจากที่บอสนุเพิ่นโพสต์นั่นแหละคนก็ฮือฮาแบบยินดีด้วยนะปะโทปะโทเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
แล้วคนก็อยากเห็นว่าเป็นผู้ใด
อืม อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้า
ค่ะ ทั้งแฟนคลับทั้ง อ่า เสียงวิหกน่ะอยากจะเห็นหน้าว่าป๊าดเพิ่นคือดวงดีแท้มันถึงฮอดสิบแปดล้านมาจ้างเนี่ยรถแห่นกพงศกร
ใช่ แม่นค่ะ
จังสีบออ่าแล้วทีนี้ทางเพจนะคะ ทางเพจของรถแห่นกพงศกรออกมาโพสต์เลยบอกว่า
ค่ะ
ฉลองรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้านเพิ่มคิวงานแบบด่วนแบบสับๆเลยค่ะ วันที่ห้ามิถุนาสองห้าห้าสองห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดอ่าร้านหลานกุ๊กย่างไง
ค่ะ คงง่ายไงแว่วับค่ะพี่น้องเป็นหลานเนื้อเทปสุดยอดออกมาในร้อยเอ็ด
อ่า ค่ะ อืม นี่คือ
ค่ะพี่น้อง
ฉลองสิบแปดล้าน
โอ้โหเฮ็ดแบบออกมาอย่างดี
นี่ค่ะ
ก็
มีครบ
อืม
ทุกคนในองค์กร อ่า พี่โดนธนดลเนี่ย น้องอาย บอสนกพงศกร พร้อมกับทีมงาน โอ้โห พี่น้องคะ ถือว่าเลิศอะ
เลิศมากๆ
กระแส แล้วทีนี้ คนในการตอบรับทางเสียงหกหลาย
แม่นค่ะแล้วก็ทางร้อยเอ็ดเด้อค่ะหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนั้นบ่ว่าสิเป็นจังหวัดสารคงสารคามแถวนั้นผู้ใดอยากเบิ่งรถแห่นกพงศกรพร้อมอาอาย
อืม ค่ะ อืม
ไปเลยพี่น้องเพิ่นอูสามชั่วโมงเต็มๆแล้วอาอายอยู่รถแห่กับอยู่เทิงเวทีหมอลำคนละคนเด้อค่ะพี่น้อง
แมน ค่ะ
น้องสิ entertain แบบดีมากๆแล้วศักยภาพของน้องเนี่ย
อืม
ถือว่าคนละอันกับอยู่เทิงหมอลำ
แมนเหมือนกับซองบุคลิกให้โตเดียวอะพี่น้องคะ
อืม แม่นค่ะ เพราะว่ารถแห่มันสิเตยสะเดิดอย่างเดียวนะคะบ่มีลำ
แมนมวนไปขันทาทางอันถึงเวทีเนอกก็สิแบบว่าใส่ชุดเพชร
ใช
อาจจะแบบไม่ได้เต้นรุนแรงอาจจะไม่ได้ร้องเพลงแบบมวนมวนมั่นอะนะอาจจะแบบเป็นเพลงจังไงล่ะเพลงลูกทุ่งเพลงเศร้า
่ เออกับ ใช่แต่แล้วอยู่บนรถแห่นะ
อืม
มันสิได้เห็นน้องใกล้ชิดกว่าอยู่เวทีพี่น้อง
แม น
จับไม้จับมือได้เลยบ่มีอันตะแกรงอิหยังมากั้นน่ะนะที่เพิ่นกั้นเวทีไว้แล้วก็พากันไปเบิ่งแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับคุณแม่ท่านนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ถึงรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้านสามใบค่ะ
อืม ค่ะ
ในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นงานด่วนมากๆ
อืม
สั่งให้เสือวาขันคิวงาน คณะวงไงมี
ค่ะ
จ้างแน่นอน
แมน
เออ
เพราะว่าโอ้ยคณะไงกะสุดๆพี่น้องคะในช่วงนี้แล้วทีนี้ทางแฟนคลับแต่ละคนมาคอมเมนต์ว่าป๊าดดีใจทั้งอ่าแม่ผู้ถูกหวย
ค่ะ
ทั้งเสียงวิหกโอ้ยปังมากนี่แหละแบบแล้วเป็นข่าวเยอะนะ
ข่าวหลายอีหลีพี่น้องมันแบบฮือฮามากๆในช่วงนี้
สำหรับ แมน อืม พร้อมกับจ้างอ่าทางรถแห่ที่แบบเออพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนแหละสำหรับใครที่จ้างไปเพราะว่าเข้าขนาดเบิงในอ่าเบิงในโลกโซเชียลอ่ะก็รู้สึกว่าโอ้ทำออกมาได้เต็มที่ทั้งอ่าอ่าอาจารย์นักดนตรี
แม่นค่ะ แม่น อาอาเออใช่ ทุกคน
อ่าใช่เหมือนกับ entertain คือจ้างงานแก่บนแก่ใจนะซะเนย
อันนั้นก็คือกระแสก็ดีที่ว่าน้องร้องเพลง
โอ้ย
หัวใจนิสัยบ่ดีนะแฮ่งเป็นกระแสมากๆบ่คิดว่าอ้ายสิแบบมีศักยภาพในการเข้าใจอยู่ว่าน้องน่ะเป็นคนหัวไว
เออ แมน อืม
แล้วคิดหยังได้ก็เฮ็ดแล้วก็แบบแสดง เอ็ม วี เองเลยจ้า
ค่ะ เหมือนกับอิน inner เนาะมันมา
inner เพิ่นมาหลาย
มันมาเอง ทีนี้ทางบอสนุบนกเห็นบอสตกใจเบิดเอ้าอิหยังเกิดอิหยังขึ้นอีหลาคือไป
มันเป็นลูกข่อยขาลอย
เออ คือไปได้เป็นนั่งอยู่นั่น นี่แหละ ถึงเรื่องเล่าวที่แบบโอ้ยประทับใจในเด็กคนนี้นะ
ใช
พูดห่ ลายครั้งแล้วว่า เออเขาบ่ผิดหวังที่เขามาติดตามหรือว่าแบบมาสนำเสนอข่าวข่าวของน้องอะไม่ผิดหวังที่ได้ออกมาพูดหรือออกมา
แม่นค่ะ
ยังไงล่ะ
ออกมาเว้าเรื่องดีๆของน้องว่าแบบ
เว้าข่าว แมน
support น้องหลายๆอย่างอีหยังที่ว่าเห็นดีๆเราก็อยากเอามาบอกอย่างเช่นมื้อนี้นี่ล่ะแบบ
อืม
ก็ถือว่าดีใจแล้วก็ยินดีที่อาอายสกุณาพรบอสนกพงศกรรถแห่บอสนกพงศกรได้เป็นส่วนหนึ่งในการฉลองครั้งยิ่งใหญ่
อืม อืม
เออ
ถือว่าใหญ่มากๆ
แม่นค่ะ
ค่ะ ถึงเรื่องราวโอ้ยพี่น้อง
อืม
กันนั่นแหละไผอยู่ใกล้กะไผได้ไปกะทายไม่ฮอดได้เบิ่งนำแหน่พี่น้องค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ทายความม่วนความมันเออค่ะ
ความน่ารักของน้อง
แต่คิดว่าคนเยอะแน่ๆ
เยอะมากๆแน่นอน
เพราะว่าทั้งทีมงานหรือหรือว่าแถวละแวกใกล้เคียงเพิ่นโฆษณาเพิ่นแบบว่ากระจายข่าวสารได้อย่างรวดเร็วเนาะ
กระจายข่าวเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องจังใดมื้อนี้ก็ฝากกับเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับข่าวดีของ
อืม
บอสหนูบอสนกของอาอายของเสียงวิหคนี่แหละแล้วก็เผยโฉมหน้าบุคคลที่โทรสายใหม่มาจ้าง
ค่ะ อืม
อ่ารถแห่เสียงวิหค
แมน
แบบฟาดแลบเลย
ค่ะ
ถือวันที่หนึ่งเอาเลยวันที่ห้า
เออ
นี่ค่ะพี่น้องจังใดก็
ค่ะ
ฝากติดตามนำค่ะ
แล้วทีนี้ทางบอสนุอย่าพึ่ง ใจเสาะบนเกาะนาคีพี่น้องคะ
เอา อัปเดต
เออ
เป็นจังไดตอนนี้เป็นจังได
แล้วตอนนี้น่ะ ขออัปเดตก่อนพี่น้อง
โอ
สาวพลอ้ย
คลิปใดบอกก็ต้องอัปเดตให้พี่น้องลืมข้าวขออภัยค่ะ
แมน เพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนเพิ่นยังซุมื้อเนี่ยก็ยังปั่นให้น้องอยู่
เพิ่นยัง ปั่นอยู่คือเก่าบ่แม่นปั่นแต่สองสามมื้อแรก
อ่า ค่ะ
ตอนนี้กี่ล้านแล้ว
ใจเสาะบนเกาะนาคี สิบสามวัน ตอนนี้ล้านเจ็ดแล้วค่ะ
โอ้โห
อืม
ฉันว่าสองล้านแน่นอนอีกบ่ไกลเกินเอื้อม
อืม หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันยี่สิบเก้า แล้วยอดขึ้นเรื่อยๆ รอดูพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
บอปิด ปิด อ่า ฤดูกาลเนี่ย แฟนคลับเพิ่นต่างบอกมาเลยว่าสองล้านแน่นอน เพิ่นจะเฮ็ดให้มันฮอดอะนะเฮ็ดให้มันถึงสองล้าน
แม่น
แฟนคลับน่ะ
หลังบ้านว่าแม่นฮ้อนแล้วบ่ปานนี้
ค่ะ ก็ต้องรอดูเนาะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ใครไผว่างหรือไผจังได้กะสามารถเปิดเพลงอีลาฟังได้เรื่อยๆตลอดเลยสำหรับเรื่องราวนี้เนาะค่ะ